ดังนั้นการที่จะทำให้การเมืองไทยดีขึ้นนั้น จำเป็นจะต้องมีการวางแผนพัฒนาการเมืองในระยะยาวนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างกับสังคมไทย เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เรามีการจัดทำแผนพัฒนาการเมืองขึ้นมา ซึ่งเป็นแผนซึ่งนักวิชาการนะผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองต่างๆ ได้มาร่วมคิดร่วมกันร่างแผนขึ้นมา อย่างไรก็ตามแผนฉบับนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการรับฟังความเห็นจากประชาชนจากหลายภาคส่วนนะครับทั่วทั้งประเทศ คณะกรรมการแผนพัฒนาการเมือง จึงได้มีการจัดเวทีในการรับฟังความเห็นจากประชาชนในพื้นที่ต่างๆครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการจัดในพื้นที่ทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดมหาสารคาม ภาคใต้ที่จังหวัดพัทลุง แล้วก็ที่กรุงเทพมหานคร หลังจากที่เรามีแผน หลังจากแผนได้มีการฟังความเห็นจากประชาชน หลังจากที่ได้มีการปรับปรุงแผนให้เกิดความเหมาะสมแล้วนะครับ แผนดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางของการพัฒนาการเมืองไทยในทางที่ดีขึ้น แล้วก็มุ่งหวังนะครับว่าการเมืองไทยต่างๆ ที่เป็นปัญหาในปัจจุบัน ซึ่งอาจจะยังไม่ตอบสนอง ไม่ตอบโจทย์ประชาชน ไม่สามารถนำความผาสุกแก่ประชาชนได้นะครับ คงจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ
สนับสนุนโดยสภาพัฒนาการเมือง พลเมืองร่วมใจ การเมืองไทยเข้มแข็ง